เมื่อมีกำแพงยักษ์ล้อมรอบเมืองเบคอนซิตี้ พร้อมกับหุ่นปริศนาที่มาจากไหนไม่รู้ และผู้คนในเมืองครับที่ต่างหิวโซ และเศรษฐกิจย่ำแย่ พวกเขาจะอยู่กันอย่างไร สปอยเนอร์เราบอกตอนนี้ครับกับ The Bacon Hair ก่อนอื่นเลยผมขออธิบายครับว่าเรื่องนี้เนี่ยถ้าใครจำภาพจาก The Last Guest เนี่ยขอลบทิ้งไปหมดเลยนะ เพราะเรื่องนี้เนี่ยเบคอนจะเป็นตัวดีครับ เปิดเรื่องมาเนี่ยก็อยู่ในเมืองเบคอนซิตี้ครับ ซึ่งเมืองนี้เนี่ยเรียกได้ว่ามีบุคคลหลายแบบครับ ตั้งแต่คนธรรมดายากไร้บ้าน คนที่มีบ้านอยู่แต่ก็ไม่มีตังกิน หรือพวกคนที่เป็นกบฏที่คอยต่อต้านเนาะจากการกับพวกหุ่นที่ชื่อว่าหุ่นเคอร์ฟิวบอทที่หน้าตาเหมือน Guest ครับ ซึ่งเมืองนี้เนี่ยล้อมรอบด้วยกำแพงยักษ์นะ ไม่แน่ใจนะว่ากันไททันหรือเปล่า ซึ่งคนในเมืองเนี่ยเรียกได้ว่าเศรษฐกิจย่ำแย่มากครับ เพราะเรียกได้ว่าบางคนก็ไม่มีบ้านอยู่ บางคนเนี่ยมีข้าวกินนะ แต่ว่าก็มีกินแค่หยิบมือ กินเลี้ยงท้องไม่พอนะ ซึ่งเรื่องเนี่ยเปิดมาด้วยเซเดนครับกำลังนั่งดูทีวีอยู่นะ ดูข่าวอยู่ ซึ่งเขาเนี่ยกับพ่อกินข้าวอยู่นะ แต่ว่าข้าวเนี่ยมีจานเดียวครับ เซเดนเนี่ยก็ใจดีนะให้พ่อกินข้าว แต่พ่อบอกไม่เอาครับ เพราะว่าเขาเนี่ยรู้ว่าเซเดนเนี่ยหิวมาก และให้เซเดนเนี่ยกินข้าวไป หลังจากกินข้าวเสร็จนะ เซเดนก็ไปพบครับว่าในห้องลับของพ่อเนี่ยมันมีหุ่นเคอร์ฟิวบอทซ่อนอยู่ แต่ว่าพ่อเนี่ยมาปิดไว้ไม่ให้ดูนะ บอกว่าเป็นห้องส่วนตัวของเขา หลังจากนั้นเนี่ยเซเดนก็ไปนอนครับและได้นอนฝันครับว่าแม่ของเขาเนี่ยถูกพวกกลุ่มต่อต้านฆ่า ซึ่งทำให้เซเดนเนี่ยเศร้ามาก และก็ได้ลุกตื่นขึ้นมาครับจากความฝันนะ ต่อมาครับในห้องเรียนเนี่ยเซเดนเนี่ยก็ได้ไปคุยกับเคสซี่ครับ เคสซี่เนี่ยเป็นเพื่อนสนิทของเซเดนนะ ซึ่งทั้งสองคนเนี่ยคุยเกี่ยวกับเรื่องของผู้คนในเบคอนซิตี้ครับที่หายตัวไป ซึ่งเซเดนเนี่ยคิดว่าเป็นเพราะกลุ่มต่อต้านเนี่ยนะที่ทำให้ผู้คนเนี่ยหายตัวไป ซึ่งครูของเขาเนี่ยที่ได้ยินพวกเขาเนี่ยคุยกันอยู่ก็เรียกพวกเขาครับ ให้พวกเขาเนี่ยสนใจเรื่องที่เขาสอนอยู่ ซึ่งเขาเนี่ยได้พูดว่ากำแพงนี้เนี่ยสร้างขึ้นมาเนี่ยเพื่อปกป้อง bacon hair เนาะให้รอดพ้นจากอันตรายด้านนอก ซึ่งแน่นอนครับว่าหลายคนก็อยากรู้ครับว่าอันตรายข้างนอกเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ แต่ครูของเขาเนี่ยบอกว่าไม่รู้ครับ แต่ว่าเขาสร้างเพื่อป้องกันจริงๆ ซึ่งเคสซี่เนี่ยก็ได้ถามครูว่าไอ้หุ่นเคอร์ฟิวบอทเนี่ยมันมาจากไหน แต่ครูเนี่ยก็บอกว่าไม่รู้ครับ แต่ครูเนี่ยก็บอกว่าพวกเขาเนี่ยมีหน้าที่ปกป้อง bacon hair ต่อมาเนี่ยเคสซี่ได้ชวนเซเดนครับออกไปข้างนอกเนาะนอกกำแพง ซึ่งเคสซี่เนี่ย พบทางลับครับที่พาออกไปนอกกำแพงได้นะ เอาละเคสซี่พาเพื่อนไปซวยละ เคสซี่กับเซเดนออกมานอกกำแพงครับก็ได้พบว่ามันเป็นป่าใหญ่กว้างเลย ไม่มีอะไรสักอย่าง คือไม่มีไททันอยู่ข้างนอกกำแพงก็บุญนั่นน่ะ ซึ่งทั้งสองคนเนี่ยก็ชวนกันครับไปซ่อนหากันนะ ซึ่งระหว่างที่เซเดนเนี่ยกำลังซ่อนอยู่ ก็ได้ไปพบกับผู้หญิงคนหนึ่งครับ ชื่อว่าพิมโรส หน้าตาคุ้นๆนะ ซึ่งเธอเนี่ยเป็น Guest ครับ ซึ่งเซเดนเนี่ยไม่เคยเห็น Guest มาก่อนนะทำให้เซเดนเนี่ยถามพิมโรสครับว่าเธอเป็นตัวอะไรกันแน่ เธอบอกว่าเธอเป็น Guest ครับ และเธอเนี่ยก็หนีออกจากบ้านมานะ ซึ่งพิมโรสเนี่ยก็ได้ชวนเซเดนนะคุยกันมากมายครับ และพาปีนขึ้นต้นไม้นะ เอ็งเป็นคนหรือเป็นลิงกันแน่วะเนี่ยปีนเก่งจัง ซึ่งทั้งสองคนเนี่ยก็ได้มาซ่อนอยู่ข้างบนนะจนสุดท้ายครับเคสซี่ก็ได้ออกตามหาเซเดนนะ ซึ่งเซเดนเนี่ยก็ได้ออกไปหาเคสซี่ แล้วก็พูดถึงเรื่องของ Guest ที่เขาเจอ กลับบ้านไปเนี่ยเคสซี่ก็ได้ถามพ่อนะว่า Guest เนี่ยคืออะไร แต่ว่าพ่อของเคสซี่เนี่ยเหมือนดูจะไม่พอใจมากครับ แล้วก็ได้บอกลูกครับว่า พวกเขาเนี่ยไม่ควรไปข้างนอกอีก เพราะว่าข้างนอกเนี่ยอันตราย ถ้าพวกเขาเนี่ยเจอ Guest แล้วเนี่ย จะทำให้เคสซี่แล้วก็เซเดนเนี่ยตกอย่างอันตราย ซึ่งพอตัดภาพมาที่เซเดนครับในวันต่อมา เป็นวันเกิดของเซเดนพอดีนะ ซึ่งพ่อเขาเนี่ยก็ใจดีมากครับทำตุ๊กตามาให้เล่นนะ เป็นตุ๊กตาของแม่เขาเอง แล้วก็หาพิซซ่ามาให้กินนะ ไม่แน่ใจนะว่าพ่อแกเนี่ยหาพิซซ่ามาจากกองขยะหรือเปล่านะ ซึ่งแน่นอนครับว่าวันนี้เป็นวันเกิดเซเดนและก็เป็นวันเดียวกันครับที่เขาเนี่ยต้องเสียพ่อไป ซึ่งระหว่างที่พวกเขาเนี่ยกำลังนั่งกินพิซซ่าอยู่เนี่ย เซเดนเนี่ยก็ได้พบว่าเจ้าหุ่นเคอร์ฟิวบอทครับมันมาก่อนกำหนด คือปกติหุ่นเคอร์ฟิวบอทเนี่ยมาตอนกลางคืนไง แต่ว่ามาตอนเช้าเลยครับ ทำให้พ่อเซเดนเนี่ยรู้ตัวครับ พาเซเดนไปซ่อน เพื่อที่จะปกป้องเซเดนนะ ซึ่งสุดท้ายครับพ่อเขาเนี่ยก็โดนจับตัวไป เซเดนเนี่ยเสียใจมากครับที่เขาเนี่ยเห็นพ่อเนี่ย หายไปต่อหน้าต่อตา ซึ่งเซเดนเนี่ยก็ทำอะไรไม่ได้ครับทำให้เซเดนเนี่ยต้องหนีออกจากบ้านนะ มาอยู่กับพวกคนไร้บ้าน เนื่องจากว่าเขาเนี่ยถูกตามล่าอยู่ ซึ่งเขาเนี่ยก็ได้พบกับลุงคนหนึ่งนะลุงคนนี้เนี่ยเรียกว่าโอ้โหเป็นลุงที่ใจดีมากครับ ชวนเซเดนคุยมากมายครับ แต่ว่าหลังจากที่หุ่นเคอร์ฟิวบอทมาเนี่ยลุงแกก็ใจกล้าครับ ไม่ยอมหนีนะ คือแกเป็นคนยากไร้บ้านไงแกต้องหนีจากพวกหุ่นเคอร์ฟิวเพราะแกโดนตามล่าตลอด แต่แกเนี่ยพยายามที่จะช่วยเซเดนไว้ครับ ให้เซเดนเนี่ยหนีไป ซึ่งเซเดนเนี่ยก็ใช้จังหวะเนี้ยครับในการวิ่งหนีหุ่นเคอร์ฟิวบอทไปนะ แต่ว่าเขาเนี่ยพลาดท่าครับจะโดนหุ่นจับ แต่อยู่ๆครับก็มีหุ่นตัวหนึ่งครับมาช่วยเขาไว้ หุ่นตัวนี้เป็นหุ่นเคอร์ฟิวบอทเหมือนกันครับ แต่ว่าตาเขาเป็นสีฟ้า ซึ่งหลังจากที่เขาเนี่ยช่วยเซเดนสำเร็จนะ เซเดนเนี่ยก็สลบไปครับแล้วก็พบว่าเขาเนี่ยถูกเอามาอยู่ข้างนอกกำแพง ซึ่งเจ้าหุ่นตัวนี้เนี่ยมีหน้าที่ครับที่ช่วยเซเดนนะ ซึ่งเจ้าหุ่นตัวนี้เนี่ยสร้างโดยพ่อเขาเองนั่นเองนะ ซึ่งที่พ่อเขาเนี่ยซ่อนไว้นั่นแหละ ซึ่งเซเดนเนี่ยก็บอกครับว่าเขาเนี่ยอยากกลับไปอยู่ในกำแพง แต่ว่าหุ่นตัวนี้บอกว่าเขาไปอยู่ไม่ได้แล้ว เพราะว่ามันอันตรายเกินไป ซึ่งต่อมาครับเซเดนเนี่ยก็ได้ตั้งชื่อหุ่นตัวนี้นะว่าเกสตี้ ชื่อคุ้นจังวะ พร้อมทำการวาดปากให้นะ เป็นปากรอยยิ้ม เออ เป็นหน้าคลาสสิก จริงๆมันดูก็ประหลาดเหมือนกันนะ ซึ่งในระหว่างที่ทั้งสองคนเนี่ยคุยกันครับ เจ้าหุ่นเกสตี้ก็ได้พบว่ามีคนแอบซ่อนอยู่ ซึ่งนั่นก็คือพิมโรสนั่นเองนะ ซึ่งพิมโรสเซเดนแล้วก็เกสตี้ครับทั้งสามคนเนี่ยแสดงความรู้จักกันนะ แล้วก็อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข ไม่กี่วันต่อมาครับพิมโรสเนี่ยได้พบว่าเธอเนี่ยกำลังโดนตามล่าครับจากบอดี้การ์ดของพ่อของเธอนะ ซึ่งพ่อเธอเนี่ยมีชื่อว่า The President ผมจะขอเรียกสั้นนะว่านายกกันนะ นายกครับมาพร้อมกับบอดี้การ์ดมากมายครับ เพื่อมาจับตัวพิมโรสกลับบ้านนะ ซึ่งเกสตี้ครับก็พยายามปกป้องเพื่อนของพวกเขาเนาะโดยการจัดการกับการ์ดของนายก แต่ดูเหมือนว่าเขาเนี่ยจะสู้พวกการ์ดนายกไม่ไหวนะ เนื่องจากว่ามีมากเกินไปและแข็งแกร่งมาก ซึ่งสุดท้ายครับทางด้านของเซเดนกับพิมโรสเนี่ยก็ต้องยอมจำนนนะ ออกจากที่ซ่อนเพื่อช่วยเกสตี้ไม่ให้โดนทำร้ายนะ และเมื่อเขาพบว่า Bacon Hair อยู่ด้วยเนี่ยเขาจึงจับเซเดนด้วย ซึ่งนายกเนี่ยบอกเขาว่าเขาไม่อยากให้ใครเนี่ยเห็นนอกกำแพงนี้นะ ซึ่งเขาเนี่ยหวังที่จะฆ่าเซเดนด้วยครับ เพราะว่าเซเดนเนี่ยเป็น Bacon Hair อยากจะปิดเรื่องราววันนี้ทั้งหมดไว้นะ แต่ว่าเจ้าหุ่นเกสตี้เนี่ยฮึดสู้ขึ้นมานะ ช่วยเซเดนออกมาและพาเซเดนเนี่ยหนีกลับเข้าไปกำแพงเหมือนเดิม แต่ว่าก็พาไปได้ไม่นานครับ เจ้าหุ่นเกสตี้ก็หมดแรงซะก่อน ทำให้เซเดนเนี่ย ไปไหนไม่ได้นะ และเขาเนี่ยก็ได้พบว่ามีคนมาเจอพวกเขาครับ ซึ่งคนที่มาเจอพวกเขาเนี่ยนั่นก็คือพวกกลุ่มต่อต้าน Bacon Hair นั่นเอง ซึ่งเจ้าพวกกลุ่มต่อต้าน Bacon Hair เนี่ยก็ได้ว่าโอ้โหไม่รีรอครับ พร้อมที่จะกระทืบเซเดนนะ แต่ว่ามีคนมาช่วยเขาไว้ครับนั่นก็คือพ่อของเคสซี่นั่นเอง พ่อของเคสซี่เนี่ยมีชื่อว่ามิสเตอร์เคนะ ซึ่งเขาเนี่ยนอกจากเป็นพ่อของเคสซี่เนี่ยยังเป็นหัวหน้าของกลุ่มต่อต้านด้วยครับ ซึ่งพ่อของเคสซี่เนี่ยจำได้ครับว่า เซเดนเนี่ยเป็นลูกของเพื่อนของเขานั่นก็คือพ่อเซเดนนั่นเอง ซึ่งมิสเตอร์เคเนี่ยก็ได้พาเซเดนครับกลับไปที่ฐานลับของเขานะ เพื่อไปเจอกับเคสซี่ครับ ซึ่งเคสซี่เนี่ยก็ได้อยู่กลุ่มต่อต้านเหมือนกันนะ ซึ่งเคสซี่ครับก็ได้อธิบายครับว่าสิ่งที่ครูเนี่ยบอกว่ากำแพงเนี่ยช่วยกันสิ่งอันตรายจากด้านนอกเนี่ยมันไม่ใช่ความจริง เพราะสิ่งอันตรายจริงๆเนี่ยมันคือหุ่นเคอร์ฟิวบอทต่างหาก เจ้าหุ่นเคอร์ฟิวบอทเนี่ยครับจับพวก Bacon Hair ไปนะโดยเฉพาะคนไร้บ้าน ซึ่งมิสเตอร์เคเนี่ยได้อธิบายครับว่าพ่อของเซเดนเนี่ยเคยอยู่กลุ่มต่อต้านมาก่อนนะ แต่พ่อของเซเดนเนี่ยก็ได้ออกจากกลุ่มนะหลังจากที่แม่ของเซเดนเนี่ยถูกเจ้าหุ่นเคอร์ฟิวบอทเนี่ยจับตัวไป ซึ่งทำให้พ่อเซเดนเนี่ยเสียใจมากครับ เขาเนี่ยจึงออกจากกลุ่มนะ พร้อมกับสร้างหุ่นเกสตี้ขึ้นมาครับ เพื่อช่วยเซเดนไว้ และปกป้องเซเดนหลังจากที่เขาเนี่ยไม่อยู่ ซึ่งมิสเตอร์เคเนี่ยมีความต้องการครับที่จะให้เซเดนเนี่ยเข้ากลุ่มต่อต้านนะ หลังจากนั้นเนี่ยมิสเตอร์เคครับก็ได้พาเซเดนกับเคสตี้นะมาฝึกฝน ให้เซเดนเนี่ยมีความสามารถก่อนก่อนที่จะเข้ากลุ่มต่อต้านนะ ซึ่งเซเดนเนี่ยก็ได้ว่าโหฝีมือดีมากครับ จัดการได้ทั้งหมดตั้งแต่ทุกคนในกลุ่ม รวมถึงเพื่อนเขาเองนะที่เรียกได้ว่าเป็นสุดยอดของคนในกลุ่ม ทำให้เซเดนเนี่ยกลายเป็นคนสุดยอดในกลุ่มต่อต้านทันทีนะ หลังจากฝึกฝนเสร็จเนี่ยเซเดนครับก็ได้ชวนเกสตี้นะ แล้วก็เคสซี่ครับมาคุยกันนะ ซึ่งเซเดนเนี่ยก็ยังพูดถึงเรื่องของพิมโรสเหมือนเดิมครับ และพูดว่า เธอเนี่ยต้องมาจากที่ไหนสักแห่งหนึ่ง ซึ่งเซเดนเนี่ยก็ได้คิดถึงพิมโรสมากมาย เพราะว่าเธอเนี่ยเป็นหนึ่งในเพื่อนสนิทของเขา แล้วก็อธิบายครับว่าข้างนอกนั้นเนี่ยไม่ใช่แค่ป่าแน่นอนครับ เพราะว่าพิมโรสเนี่ยต้องมาจากที่ไหนสักแห่งหนึ่งที่นายกอยู่ ต่อมาเนี่ยกลุ่มต่อต้านครับก็ได้เริ่มทำภารกิจนะโดยการจัดการพวกหุ่นเคอร์ฟิวบอทครับ ที่คอยจับพวกคนไร้บ้านไปนะ ซึ่งในระหว่างทำภารกิจครับ มีกลุ่มหนึ่งนะที่โดนจับตัวไปโดยบอดี้การ์ดของเกสครับ แล้วก็โดนพวกหุ่นเคอร์ฟิวบอทเนี่ยจับตัวไปด้วยนะ ซึ่งพวกเขาเนี่ยถูกจับไปให้เจอคนคนหนึ่งครับ ซึ่งมีคนหนึ่งครับจากกลุ่มต่อต้านนะโดนจับไปครับ เพื่อไปสอบปากคำนะ เพื่อเปิดเผยที่อยู่ลับของกลุ่มต่อต้าน ซึ่งแน่นอนครับว่าเขาเนี่ยก็ต้องยอมปิดปากครับเพื่อตัวรอดไปนะ ทำให้พวกกลุ่มเกสเนี่ย จับได้ครับว่ากลุ่มต่อต้าน Bacon Hair อยู่ที่ไหน และพากระบุกเข้ามานะ ซึ่งทำให้เซเดนเนี่ยตกใจมากครับ เพราะว่าหนึ่งคนที่นำพวกกลุ่มเกสเข้ามาเนี่ยคือพิมโรสนั่นเองเพื่อนของเขา กลายเป็นว่าพิมโรสเนี่ยอยู่กับพวกกลุ่มเกสที่เป็นกลุ่มบอดี้การ์ดนั่นเองนะ ซึ่งในระหว่างที่เตรียมตัวครับมิสเตอร์คีเนี่ยก็ได้ยกครับให้เซเดนเนี่ยเป็นหัวหน้าของกลุ่มต่อต้านแทน เพราะเขาเนี่ยคิดว่าเขาเนี่ยไม่รอดแน่ๆซึ่งมิสเตอร์คีเนี่ยก็ได้ให้เคสซี่กับเซเดนเนี่ยหนีไปนะเพื่อช่วยกลุ่มต่อต้านต่อไป แต่ว่าเคสซี่เซเดนครับไม่ยอมหนีนะมาช่วยมิสเตอร์คีต่อ ซึ่งพวกเขาเนี่ยก็ต่อสู้กับพวก Guest อย่างใจกล้าหาญครับ แต่สุดท้ายก็พลาดท่าครับโดนพวก Guest เนี่ยจับไป ซึ่งนายกครับก็ได้มาพอดีนะ มาพูดคุยครับกับพวกกลุ่มต่อต้าน Bacon Hair นะ ซึ่งเขาเนี่ยก็ได้พูดคุยครับก็ได้เชิญครับให้มิสเตอร์คีเนี่ยลุกขึ้นมานะ ซึ่งในระหว่างที่เขาพูดอยู่ครับ เขาก็ได้ยิงปืนฆ่ามิสเตอร์คีนะแบบไม่รีรอเลย คือฉากนี้เนี่ยเรียกได้ว่าโอ้โห ใครที่นั่งลุ้นครับ คือมันแบบใจหายทันที เพราะว่าอยู่ๆเนี่ยนายกเนี่ยก็ได้ยิงแบบไม่ตั้งตัวนะ ซึ่งทำให้เคสซี่ครับเศร้าใจมากครับเพราะว่าพ่อของเธอเนี่ยถูกฆ่า ซึ่งในระหว่างที่ทุกคนโดนจับอยู่นะ หุ่นเกสตี้เนี่ยก็เหมือนว่าจะแอบแฝงครับไปเนียนกับพวกกลุ่มเคอร์ฟิวบอท ซึ่งแน่นอนครับว่าเกสตี้เนี่ยได้แอบมาช่วยเซเดนไว้นะทำให้เซเดนเนี่ยหนีไปได้ครับ ซึ่งในระหว่างที่เซเดนเนี่ยกำลังหนีครับพิมโรสเนี่ยหนึ่งในคนที่เรียกว่าเป็นหัวหน้ากลุ่มนะก็ได้วิ่งไล่ตามเซเดนไปครับ หวังจะไปจับเซเดนนะ แต่เซเดนเนี่ยสุดท้ายก็ต้องยอมเปิดเผยตัวตนครับว่าเขาเนี่ยคือเซเดน พิมโรสที่เห็นเนี่ยก็ได้ว่า ตกใจมากครับและไม่กล้าที่จะยิงเซเดนทิ้งนะ ซึ่งพิมโรสเนี่ยก็ได้เล่าครับว่าเมื่อก่อนเนี่ยเธอก็ดีใจนะที่ได้เจอกับเซเดนและเพื่อนของเธอ แต่ว่ามันก็มี Guest อยู่ตัวหนึ่งครับเรียกได้ว่าเป็น Guest อันธพาลนะมาแซวเขาว่าพิมโรสเนี่ยเป็นพวกกบฏและเป็นพวกชอบเบคอน ซึ่ง นายกเนี่ยก็มาพอดีครับ ซึ่งนายกเนี่ยก็ได้คาดหวังครับให้พิมโรสเนี่ยเป็นหัวหน้าของกลุ่ม Guest นะ ซึ่งแน่นอนครับว่าพิมโรสเนี่ยก็ได้ไปฝึกฝนเหมือนกันนะ ฝึกฝนจากการพวก Guest ทั้งหมด แต่ว่าไอ้ Guest อันธพาลตัวนี้ครับก็เรียกได้ว่าปากเสียมากครับ มาล้อเลียนพิมโรสครับว่าเป็นพวกที่ชอบ bacon hair พิมโรสเนี่ยเห็นแล้วก็ฉุนมากครับ ต่อยเข้าไปที่หน้าอย่างจังนะ ต่อยจนตาช้ำเลยทีเดียว ซึ่งพิมโรสเนี่ยก็บอกครับว่าสิ่งที่เธอทำเนี่ย ทำเพื่อให้พ่อของเธอเนี่ยพอใจนั่นเองนะ ซึ่งในระหว่างที่สองคนครับกำลังคุยปรับทุกข์กันอยู่นะ อยู่ๆครับไอคนที่แม่งโดนต่อยตาจากตอนเด็กมาเนี่ยก็ได้มาจัดการกับพิมโรสนะ ซึ่งเขาเนี่ยก็ทราบมาตลอดครับว่าพิมโรสเนี่ยจะเป็นพวกที่หักหลังเกสที่หลัง ซึ่งเขาเนี่ยก็ได้มาจัดการชิ่งไว้ก่อนนะ ทำการยิงพิมโรสทิ้งครับ และปล่อยให้เซเดนครับเป็นแพ้รับบาปไปเนาะว่าเขาเนี่ยฆ่าพิมโรส ซึ่งต่อมาเนี่ยก็ตัดฉากมาที่โรงพยาบาลครับ ซึ่งเซเดนเนี่ยก็ได้เล่าครับว่าเกสตี้ครับได้แอบแฝงเป็นเคอร์ฟิวบอทนะ แล้วก็มาช่วยพวกเขาไว้ แล้วก็พาพิมโรสเนี่ยมาที่โรงพยาบาลนะ ไอฉากนี้คุ้นๆนะ เหมือนฉากตอนจบของ The Last Guest เลยทีเดียว ซึ่งเซเดนเนี่ยก็ได้อธิบายครับว่า นายกเนี่ยเตรียมพร้อมแล้วที่จะเปิดประตูกำแพงครับ ทางเหนือนะโดยเขาเนี่ยอ้างว่า เขาเนี่ยจะทำการเสนอครับเทคโนโลยีใหม่นะเข้าสู่เมือง ซึ่งก็ไม่แน่ใจครับว่าไอ้ที่เขาจะเปิดเนี่ยจะพาคนออกจะพาคนเข้านะ ซึ่งนายกเนี่ยก็ได้ประกาศเรื่องนี้นะไปหลายสัปดาห์ก่อนแล้วครับ แต่ว่าในวันที่พิมโรสเนี่ยตื่นขึ้นมาเนี่ยมันเหลือเวลาแค่สี่วันเท่านั้นเองนะ ทำให้พิมโรสกับเซเดนเนี่ยต้องร่วมมือกันครับ ไปช่วยพวกกลุ่มต่อต้าน Bacon Hair นะ ซึ่งพิมโรสครับก็ได้พาเซเดนกับเกสตี้นะมาที่เมืองของเกสครับ และเธอเนี่ยเรียกว่าเป็นสาธารณรัฐ ซึ่งพิมโรสเนี่ยก็วางแผนครับว่าจะให้เซเดนกับเกสตี้เนี่ยไปบุกที่ห้องของนายกนะเพื่อหาทางช่วยกลุ่มต่อต้านที่เหลือนะซึ่งวันที่เขาเดินทางไปถึงเนี่ยก็ได้ว่าถึงวันสุดท้ายแล้ว ซึ่งพวกเขาครับก็ได้รีบบุกนะไปที่หอคอยของนายกแต่ว่าพวกเขากลับพบว่าไม่มีใครป้องกันอยู่เลย แต่ความจริงแล้วเนี่ยมันเป็นกับดักครับโดยคนที่คิดแผนขึ้นมาเนี่ยก็คือเออันธพาลที่โดนพิมโรสเนี่ยต่อยตาไปนั่นเอง ส่งผลให้พวกเขาเนี่ยโดนจับนะ โดยเจ้าอันธพาลที่ต่อยตาเนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นผู้ที่วางแผนไปทั้งหมด ซึ่งในขณะที่อันธพาลที่โดนต่อยตาเนี่ยกำลังจะฆ่าพิมโรสแล้วก็ไซเดนนะอยู่ๆครับอันธพาลคนนี้เนี่ยกลับถูกยิงนะซึ่งคนที่สั่งยิงเนี่ยนั่นก็คือนายกนั่นเอง ซึ่งพิมโรสเนี่ยก็คิดว่านายกไม่ได้อยู่ที่ห้องครับ ซึ่งแผนของเธอเนี่ยผิดพลาดนะ ทำให้เซเดนเนี่ยกับพิมโรสโดนจับเข้าไปที่ห้องนายกครับ ซึ่งในห้องออฟฟิศเนี่ยเซเดนก็ได้เห็นครับว่าเกสตี้เนี่ยโดนจับถอดหัวมาแล้ว ซึ่งเซเดนเนี่ยก็ได้กล่าวโทษครับว่านายกเนี่ยเป็นคนที่ฆ่าแม่ของเขาโดยการใช้หุ่นเคอร์ฟิวบอท แต่ว่านายกครับกลับตอบในสิ่งที่ได้ว่าทำให้หลายคนเนี่ยช็อกกันมากเลยนะ ซึ่งเขาเนี่ยก็บอกเขาว่าเจ้าหุ่นเคอร์ฟิวบอทเนี่ย มันก็คือ Bacon Hair นั่นเอง ซึ่งต่อมาเนี่ยประตูทางเหนือครับที่ทางนายกเนี่ยบอกว่าเขาจะได้เปิดนำเทคโนโลยีใหม่ไปให้ดูนะซึ่งเขาเนี่ยไม่ได้ไปครับแต่สิ่งที่เขาเนี่ยเอามาให้นั่นก็คือ หุ่นเคอร์ฟิวบอทครับที่ได้ว่าพร้อมที่จะจัดการกับทุกคนนะ ในเรื่องราวเนี่ยก็จบเพียงเท่านี้ครับแต่ว่ามันยังไม่จบครับเพราะว่ามันเหลืออีกตอนเนี่ยนะเป็นตอนที่สี่แต่ว่ายังไม่มาสักทีนะ ซึ่งก็ต้องรอติดตามครับว่า The Bacon Hair ตอนที่สี่เนี่ยจะเป็นอย่างไรและจะมาตอนไหนนะคุณผู้ชมชื่นชอบเรื่องนี้ไหมนะคุณผู้ชมก็คอมเมนต์ในคลิปมาได้ครับ ถ้าใครชื่นชอบเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe เนาะ และก็ถ้าใครอยากดูเต็มๆเนี่ยก็ไปหาดูกันได้นะที่ช่อง Oblivious เอช ดี สำหรับสปอยเนื้อ Roblox ตอนนี้ครับขอจบเพียงนี้ก่อนนะคุณผู้ชมใครชื่นชอบกดไลค์กดแชร์ subscribe เนาะสำหรับตอนนี้สวัสดีครับ